มันจะดีแค่ไหน ถ้าคุณสามารถรู้ชื่อคนที่คุณจะบุกอัดเป็ดน้อยได้ในอนาคต เมื่อชายคนหนึ่งได้รับอีเมลที่มี list รายชื่อผู้หญิงกว่า 101 คน ซึ่งมันบังเอิญมากที่ลำดับที่ 1-29 นั้น เขาเคยจัดนัดกระชับมิตรกับพวกเธอมาแล้ว และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นภารกิจจัดนัดกระชับมิตรกับสาวๆ ตาม list รายชื่อของคนที่เหลือ จอห์นฮับ สตูดิโอขอนำท่านเข้าสู่การเมื่อยมืออีกครั้งในหนังเรื่อง Sex and Date 101 เปิดเรื่องมาภายในห้องโถงสีขาว ณ ศูนย์บัญชาการคำทำนายด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ 3 คน ได้แก่อัลฟาซึ่งเป็นหัวหน้า แล้วก็มีเบต้ากับเฟสเป็นผู้ช่วย พวกเขาได้ทำการ random คำทำนายจากเครื่องคอมพิวเตอร์ และส่งอีเมลไปให้กับเจ้าตัว แต่มีอยู่หนึ่งที่คำทำนายนั้นต่างออกไปจากเพื่อน นั่นก็คือลอดเดอริก เพราะว่าแต่ละคนได้คำทำนายระบุวันตาย แต่ของลอดเดอริกนั้นมาเป็น list รายชื่อสาวๆ101 คน ไทซีเลขาของลอดเดอริกก็ได้อ่านอีเมลไม่ระบุผู้ส่งให้เขาฟัง ซึ่งพออ่านชื่อสาวคนแรกจบลอดเดริกก็จำได้ทันทีว่านั่นคือสาวคนแรกที่เขาดื้อดื้อดื่มด้วย พอไล่มาเรื่อยๆ ก็พบว่า 1-29 คนนั้น เขาเคยจัดนัดกระชับมิตรและฟิโอนาคู่หมั้นของเขาก็คือคนที่ 29 ลอดเดริกไม่รอช้า สั่งให้เลขาปริ้นรายชื่อทั้งหมดให้กับเขาลอดเดริกนั่งไล่ดู list รายชื่อด้วยความตั้งใจ แต่ทันใดนั้นเขาก็ถูกเพื่อนร่วมงานมาลักพาตัวไปปาร์ตี้สละโสดทำเอาเขาตั้งตัวแทบไม่ทัน ซึ่งภายในงานเพื่อนๆก็ได้จ้างสาวเต้นระบำมาให้กับลอดเดริกโดยเฉพาะ พอถึงช่วงสุดท้ายของงานปาร์ตี้ เพื่อนๆก็จับเขาและสาวเต้นระบำขังไว้ในห้อง2ต่อ2เพื่อให้ทั้งคู่ดื้อดื้อดื่มกัน แต่ลอดเดริกไม่อยากนอกใจคู่หมั้น ก็เลยขอให้สาวคนนั้นช่วยแกล้งร้องครวญคราง เพื่อที่จะให้เพื่อนๆที่แอบฟังอยู่ เข้าใจว่าพวกเขากำลังดื้อดื้อดื่มกันจริง ๆ แต่พอคุยกันไปคุยกันมา ก็ทำให้ลอดเดริกได้รู้ว่าสาวคนนี้คือสาวที่อยู่ใน list หมายเลข 30 เขาตกใจมาก เพราะว่าคำทำนายมันแม่นมาก และสุดท้ายทั้งสองก็ได้ดื้อดื้อดื่มกัน ในขณะที่ลอดเดริกเดินกลับบ้านเขาก็ครุ่นคิดถึงคำทำนายของ list รายชื่อ แล้วก็บังเอิญไปเจอกับร้านขายหนังสือนิตยสารสาวเซ็กซี่ แล้วคนขายก็กำลังอ่านหนังสือเล่มที่มีสาวผมบลอนด์ที่ชื่อซินเทียโรสขึ้นปกอยู่ ซึ่งเป็นสาวหมายเลข 31 ของเขา หลังจากลอดเดริกกลับไปแล้ว ทันใดนั้นเดดเนลก็ได้มาหลอกล่อชวนชายขายนิตยสารไปจัดนัดกระชับมิตร ซึ่งเดดเนลเธอเป็นหญิงสาวที่ร้ายกาจเธอมักจะชอบแก้แค้นผู้ชายที่เห็นผู้หญิงเป็นเครื่องระบายอารมณ์ โดยการวางยาให้อยู่ในอาการโคม่าซึ่งเธอก็เป็นคนที่ตำรวจกำลังตามหาตัวทำให้เธอต้องเปลี่ยนการแต่งตัวรวมถึงเปลี่ยนวิกผมไปเรื่อยๆ และแน่นอนคนขายนิตยสารก็ไม่อาจปฏิเสธได้ลง เขารีบปิดร้านแล้วก็ตามเธอไปที่โรงแรมทันที วันต่อมาลอดเดริกได้ขอคู่หมั้นสาวยกเลิกงานแต่งงานฟิโอนาก็เสียใจมาก แต่เธอก็ไม่ยอมยกเลิกงานแต่งงานเด็ดขาด จากนั้นลอดเดริกก็ไปดักรอเจอซินเทียโรสที่สำนักพิมพ์ แต่ทว่าด้วยความที่เธอฮอตมาก มีผู้ชายมากมายมาต่อแถวรอขอลายเซ็นเธอลอดเดริกจึงเดินกลับมาที่รถทันใดนั้นซินเทียก็วิ่งหนีฝูงชนมาหาเขา และขอให้เขาพาเธอหนีไปในตอนนี้ลอดเดริกก็เริ่มเชื่อแล้วว่าคำทำนายนั้นจะเป็นจริง และก็ไม่ต้องพยายามอะไร สถานการณ์ก็จะพาเธอมาหาเขาเองในขณะเดียวกันเบต้าก็ได้มาคอยสังเกตการตามดูลอดเดอริกเพื่อคอยช่วยเหลือเขาในยามฉุกเฉินแล้วซินเทียก็ได้ชวนลอดเดอริกไปค้างที่บ้านเพราะเห็นว่าลอดเดอริกกำลังจะแต่งงานเลยอยากจะจัดของขวัญชุดใหญ่ไฟกระพริบให้กับเขาในขณะที่ทานมื้อเย็นก็มีเสียงคนแก่ไอคอกคอกแคกแคกดังมากซึ่งซินเทียก็บอกว่าคุณย่าของเธอป่วยหนักมากไอแบบนี้ทั้งคืนหลังจากนั้นลอดเดอริกก็เตรียมตัวรอเผด็จศึกกับซินเทียด้วยความตื่นเต้นและซินเทียก็ได้บอกให้เขารอ3นาทีแล้วให้ตามมาหาเธอที่ห้องพอครบ3นาทีลอดเดอริกก็เข้าไปในห้องซึ่งมันมืดมากจนมองไม่เห็นอะไรแต่นั่นก็ไม่เกินความสามารถของเขาเขาจัดการดื้อดื้อดื่มโดยไม่ถามอะไรและทันใดนั้นพ่อของซินเทียก็เข้ามาในห้องลอดเดอริกตกใจมากเขารีบย่องออกมาจากห้องทันทีก่อนที่จะโดนคุณพ่อจับได้ในเช้าวันต่อมาลอดเดอริกก็ลงมาข้างล่างด้วยอารมณ์ที่ดีมากแต่เขาก็ต้องตกใจเพราะว่าคุณย่าได้เสียชีวิตแล้วซึ่งคุณย่าก็เสียชีวิตด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มซินเทียก็ได้กระซิบถามลอดเดอริกว่าเมื่อคืนทำไมแม่มาหาฉันที่ห้องซึ่งลอดเดอริกก็ถึงกับอึ้งที่เขานั้นเข้าห้องผิดเพราะคนที่เขาดื้อดื้อดื่มด้วยเมื่อคืนนั้นก็คือคุณย่าของซินเทียซึ่งคุณย่าก็ชื่อซินเทียโรสเหมือนกันทำเอาลอดเดอริกถึงกับร้องกรีดรีบขับรถกลับมาบ้านทันทีงามไส้ไหมล่ะมึงหลังจากนั้นเขาก็ได้บอกเรื่อง list รายชื่อให้ฟิโอนาฟังซึ่งฟิโอนาก็รับไม่ได้เธอตัดสินใจยกเลิกงานแต่งงานพอฟิโอนาจากไปเบต้าและเฟร็ดก็ได้วางยาสลบลอดเดอริกและพาเขามาที่ศูนย์บัญชาการคำทำนายเพื่อที่จะพูดคุยทำความเข้าใจกับคำทำนายในอีเมลซึ่งคำทำนายเกี่ยวกับความตายของแต่ละคนได้ถูกส่งออกไปกว่า 20,000 ฉบับแต่ของลอดเดอริกก็โชคดีมากที่คำทำนายไม่ได้ระบุวันตายของเขาอย่างเจาะจงและพวกเขาก็ได้สั่งห้ามและกึ่งขู่ไม่ให้ลอดเดอริกบอกเรื่องนี้กับใครพร้อมกับเสนอความช่วยเหลือให้กับเขาถ้าเขาต้องการพอกลับมาที่บ้านลอดเดอริกก็เตรียมตัวออกล่าเหยื่อต่อไปไหนๆก็กลับมาโสดอีกครั้งและเขาก็ได้เจอกับสาวหมายเลข32และทั้งคู่ก็ดื้อดื้อดื่มกันลอดเดอริกสามารถจัดนัดกระชับมิตรไปถึงหมายเลข35ได้อย่างรวดเร็วและในขณะที่เขากำลังขีดฆ่ารายชื่ออยู่ที่ร้านกาแฟทันใดนั้นจูเลียหมายเลข36ก็เดินเข้ามาพอดีและเธอก็เผลอทำน้ำหกใส่เป้ากางเกงของลอดเดอริกและแน่นอนว่าเขาก็ได้เผด็จศึกเธอเรียบร้อยในช่วงเดือนเมษาถึงเดือนสิงหาเขาได้รานหมายเลขสาวๆคนที่29ไปถึงคนที่36จากนั้นลอดเดอริกก็ไปดื่มที่บาร์กับพี่ชายและเขาก็บังเอิญเจอกับบ๊อบหลังจากคุยกันลอดเดอริกก็ได้รู้ว่าบ๊อบนั้นได้รับอีเมลแปลกประหลาดระบุวันที่ซึ่งเป็นวันนี้ซึ่งในอีเมลก็ไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นลอดเดอริกก็รู้ได้ทันทีว่ามันคือคำทำนายวันตายแต่เขาก็ไม่สามารถจะบอกอะไรกับบ๊อบได้แล้วลอดเดอริกก็อาสาเลี้ยงเครื่องดื่มบ๊อบทันใดนั้นไทซีก็ได้มาที่ผับนี้เหมือนกันเพราะเธออยากมาเจอกับคู่เลสเบี้ยนไอดอลชื่อดังที่เธอปลื้มพอได้ยินชื่อของสองสาวไอดอลลอดเดอริกก็รู้ได้ทันทีว่าสองสาวนั้นคือหมายเลขถัดไปของเขาทันใดนั้นสองสาวก็มองมาที่เขาสักพักก็มีพนักงานเสิร์ฟเอาคีย์การ์ดห้องพักมาให้ลอดเดอริกก็ไม่รอช้ารีบขึ้นไปที่ห้องทันทีพอเข้าห้องไปก็พบกับสองสาวเล่นชิงช้าสวรรค์อยู่แล้วแล้วทั้งสามก็ดื้อดื้อดื้อดึมกันอย่างเร่าร้อนทางด้านของบ๊อบเดดเนลก็พยายามจะวางยาเขาโดยความที่เขานั้นกลัวมากเลยพยายามถอยห่างหนีออกไป แต่บ๊อบไม่ทันระวังเขาถอยพลาดหงายหลังตกระเบียงม่องเท่งขาทีไทซีก็ได้เสนอว่าลอดเดริกควรที่จะฝังรายชื่อนี้ซะแล้วก็ใช้ชีวิตตามธรรมชาติโดยไม่ต้องไปสนใจรายชื่อนั้นซึ่งก่อนที่จะฝังเขาก็ได้ขอดู3พยางค์แรกของถัดไปซึ่งนั่นก็คือมิรันดาและในวันหยุดรอเดริกก็ไปดูฟุตบอลกับพ่อและพี่ชายซึ่งเขาก็ได้ขอให้พี่ชายช่วยเขาตามหาสาวหมายเลขถัดไปที่ชื่อขึ้นต้นด้วยมิรันดาซึ่งชื่อก็ดันไปตรงกับดร.มิรันดาที่เป็นเพื่อนร่วมงานของพี่ชายแต่พี่ชายก็สั่งห้ามน้องชายห้ามเข้าใกล้เธอเด็ดขาดในเวลาต่อมาลอดเดริกก็ไปนั่งดักรอเจอดร.มิรันดาที่ร้านอาหารร้านประจำของเธอดร.มิรันดาก็มานั่งอยู่โต๊ะข้างๆเขาเมื่อเธอรู้ว่าลอดเดริกแอบมองเธออยู่เธอก็เลยเดินมาเปิดขวดเบียร์ให้กับเขาและนั่นก็ทำให้ทั้งสองได้เริ่มทำความรู้จักกันทั้งสองมีความชอบคล้ายๆกันพวกเขาได้ลองเดทกันหลายต่อหลายครั้งแต่ว่าไม่มีวี่แววว่ามิรันดาจะยอมให้เขาดื้อดื้อดึมเลยจนกระทั่งวันหนึ่งลอดเดริกก็ไปเที่ยวผับกับมิรันดาและมิรันดาก็บังเอิญเจอกับชายคนหนึ่งเธอก็เลยกระซิบบอกกับลอดเดริกว่าชายคนนั้นแหละเธอเคยดื้อดื้อดึมด้วยในวันฮาโลวีนและมันก็เป็นประสบการณ์ที่แย่มากสำหรับเธอและนี่คือเหตุผลที่เธอยังไม่อยากจะมีอะไรกับลอดเดริกพอลอดเดริกได้ฟังเขาก็เสียใจมากเขาจึงตัดสินใจจะไม่ทนและไปขุดรายชื่อที่ฝังดินไว้ขึ้นมาดูว่าแท้จริงแล้วมิรันดาอยู่ใน list รายชื่อหรือไม่เพราะดูเหมือนว่ามันจะไม่ง่ายเลยที่มิรันดาจะยอมดื้อดื้อดึมกับเขาเหมือนกับสาวๆที่ผ่านมาและปรากฏว่ามิรันดาก็อยู่ใน list รายชื่อลอดเดริกก็เลยไปที่ศูนย์บัญชาการคำทำนายเพื่อหาวิธีว่าจะทำยังไงก็ได้ให้มิรันดาเป็นคนสุดท้ายที่เขาจะดื้อดื้อดึมด้วยเพราะเขารักเธอมากซึ่งอันฟาก็บอกให้ลอดเดริกใจเย็นๆคำทำนายไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ยังไงนายก็ต้องเลิกกับเธออยู่ดีลอดเดริกได้เช็คข้อความเสียงที่มิรันดาฝากข้อความไว้ว่าอยากจะชวนเขามาฉลองคืนนี้ลอดเดริกยิ้มดีใจมากและหันไปบอกกับอัลฟาว่าคืนนี้เขาจะบุกอัดเป็ดน้อยเธอให้ได้และมาดูกันว่าความรักจะสามารถเอาชนะคำทำนายได้หรือไม่และในตอนเย็นลอดเดริกก็ได้เตรียมจัดดินเนอร์อย่างหรูให้กับมิรันดาแต่ทว่ามิรันดาได้นัดฉลองกับเพื่อนๆที่บาร์ซึ่งเขาก็เสียใจมากที่ไม่ได้ฉลองกับมิรันดา2 ต่อ 2 เขาพยายามจะกอดจูบเล้าโลมมิรันดาแต่เธอก็ไม่ยอมลอดเดริกก็เลยตะคอกใส่เธอพร้อมกับขว้างแก้วลงพื้นพอตั้งสติได้ลอดเดริกก็ขอโทษพร้อมกับรีบเก็บเศษแก้วมิรันดาตกใจและโกรธมากเธอเดินหนีออกไปแต่ทันใดนั้นเธอก็เผลอเหยียบเศษแก้วและล้มเสียหลักหัวฟาดพื้นมองเท่งขาทีลอดเดริกเสียใจมากเขากอดร่างเธอไว้แน่นแล้วเขาก็ไปที่โรงพยาบาลขอเวลาอยู่ส่วนตัวกับศพมิรันดาเป็นครั้งสุดท้ายลอดเดริกไม่รอช้ามองไปที่ร่างเปลือยของมิรันดาแล้วก็สไลด์หนอนไปด้วยพอเสร็จแล้วเขาก็ได้เก็บสร้อยข้อเท้าของเธอไว้ดูต่างหน้าพอออกมาจากห้องคุณหมอสาวสวยก็ได้เดินเข้ามากอดปลอบเขาแต่พอลอดเดริกเห็นป้ายชื่อของคุณหมอว่าชื่อมิรันดาสโตนเหมือนกันลอดเดริกก็ยิ้มหวานและสุดท้ายทั้งสองก็จบลงด้วยการดื้อดื้อดื้อดึมต่อจากนั้นเขาก็ได้จัดทริปพักร้อนทัวร์ยุโรปเพราะสาวๆในลำดับต่อไปนั้นล้วนเป็นชื่อมาจากฝั่งยุโรปทั้งนั้นซึ่งเขาก็เก็บไปถึงหมายเลข 89 และพอกลับมาที่อเมริการอดเดริกก็ตามหาหมายเลข 80 ต่อ ซึ่งก็คือโฮปฮาร์ตไลท์รอดเดริกก็ค้นหาเบอร์โทรเธอในทะเบียนราษฎร์แล้วก็โทรชวนเธอมาจัดนัดกระชับมิตรแบบตรงๆ ซึ่งเธอก็ตอบตกลงทันทีพอมาเจอกันและได้ลองพูดคุยกันรอดเดริกก็พบว่าโฮปนั้นถึงแม้จะเป็นสาวแก่ แต่เธอก็มีเสน่ห์แถมยังเป็นผู้หญิงที่อบอุ่นมากเขาคบกับเธออย่างเปิดเผยอยู่พักใหญ่แล้วก็เลิกกัน ในเวลาต่อมาเดนเนลได้ก่อเหตุ และเธอก็เผลอลืมบัตรประชาชนทิ้งไว้ทำให้ตำรวจรู้ชื่อจริงของเธอ ซึ่งก็คือกิลเลียนเดเรพอลอดเดริกได้ฟังชื่อจากข่าว เขาก็เลยเช็คดูใน list ปรากฏว่าชื่อของเธออยู่หมายเลข 101 พอดี ซึ่งรอดเดริกก็เริ่มกังวลอย่างมากว่า ถ้าเขาถูกลิขิตให้ดื้อดื้อดื่มกับเธอ เขาก็จะต้องตายเหมือนกับผู้ชายคนอื่นๆรอดเดริกรีบกลับไปปรึกษาที่ศูนย์บัญชาการ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็แนะนำว่าในตอนนี้เหลืออีก 20 คนที่นายจะต้องดื้อดื้อดื่มด้วย แต่ในระหว่างนี้ให้นายหยุดจัดนัดกระชับมิตรและไปหาอย่างอื่นทำซะรอจนกว่าเดนเนลจะถูกจับเข้าคุกว่าแล้วรอดเดริกก็หางานอดิเรกทำแต่แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อเขาปั่นจักรยานชนรถบัสของโรงเรียนหญิงล้วนคริสเตียน พอนักเรียนหญิงได้เจอกับเขา พวกเธอก็เชื่อว่าพระเจ้าได้ส่งรอดเดริกมาให้พวกเธอได้เสียพรหมจรรย์สวยแล้วไงมึง ในวันนี้รอดเดริกก็โดนหญิงสาวพรหมจรรย์ขย่มไส้เดือนของเขาไปทั้งหมด 18 คน ซึ่งหมายเลขก็ได้รันมาถึง 100 เขาได้ขังตัวเองไว้ในบ้านไม่ยอมออกไปเจอใคร เพราะกลัวว่าจะพลาดไปดื้อดื้อดื่มกับกิลเลียนเดเรรอดเดริกคิดไตร่ตรองอยู่มุมห้องจนหลับไป และเขาก็ฝันว่าเขานั้นเอามีดสับของตัวเอง ทันใดนั้นรอดเดริกก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เฟร็ดก็โทรมาบอกว่า ตอนนี้เขาแฝงตัวอยู่ที่โรงแรมที่เดดเนลเข้ามาพักแล้ว แล้วตำรวจก็ซุ่มรอจับตัวเธออยู่ด้วย และในขณะที่นั่งชิวๆอย่างสบายใจ เขาก็ได้หันไปเห็นโน้ตเบอร์โทรของสาวๆ รวมไปถึงกำไลข้อเท้าของมิรันดา และนั่นก็ทำให้เขาตระหนักได้ว่าเขาได้ทำอะไรลงไปบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ฟิโอนาเสียใจ หรือทำร้ายจิตใจผู้หญิงคนอื่นๆ และเขาก็รู้สึกผิดมาก รอดเดริกจึงออกไปหาเดดเนลและยอมรับชะตากรรม ถ้าเขาจะต้องตาย นี่ก็คงเป็นพรหมลิขิตที่ไม่อาจจะหลีกหนีได้ รอดเดริกเดินเข้าไปขอจอยโต๊ะกับเธอ พร้อมกับเตือนเธอว่าตำรวจดักรอจับเธออยู่ที่โรงแรม เดดเนลกล่าวขอบคุณรอดเดริกที่เตือนเธอ และทั้งสองก็ได้มีโอกาสคุยกัน ซึ่งเดดเนลนั้นก็ได้บอกว่าเธอเคยแต่งงานกับสามีที่ชอบทำร้ายร่างกาย และสั่งให้เธอแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงในขณะที่ดื้อดื้อดื่มกัน ในตอนนั้นเธอเป็นทุกข์มาก มีบาดแผลช้ำตามร่างกายทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง สามีของเธอเกิดเดินเหยียบดินสอ แล้วก็ลื่นล้มหัวฟาดพื้นม่องเท่งขาที ในตอนนั้นเธอสะใจมาก แล้วก็ได้รู้ว่าผู้ชายที่ชอบทำร้ายผู้หญิงควรจะถูกลงโทษ ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอตัดสินใจ สกัดสารพิษที่จะทำให้ผู้ชายทุกคนที่นอนกับเธอนั้นอยู่ในอาการโคม่า ซึ่งรอดเดริกก็ได้เอ่ยปากอาสาที่จะขอกินยาพิษนั้นทำเอาเดดเนลไปไม่เป็น เพราะเธอไม่เคยเจอผู้ชายคนไหน อาสาจะกินยาพิษด้วยความสมัครใจ และเธอก็ได้หยิบยาให้โรเดริก1เม็ดหลังจากทานเสร็จทั้งสองก็ได้ไปเปิดห้องที่อีกโรงแรม แล้วเดดเนลก็ได้พ่นสีที่กำแพงว่าจุดจบเดดเนลก็ตัดสินใจว่าจะกินยาพิษด้วยเหมือนกันทั้งสองต่างป้อนยาให้กันและกันและจากนั้นก็ดื้อดึมกันอย่างเร่าร้อนเหมือนกับว่าวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายของพวกเขาและภาพก็ตัดไปตอนที่โรเดริกกับเดดเนลตื่นขึ้นมาพร้อมกับลูกชายของพวกเขาวิ่งมาหาใช่แล้วทั้งสองนั้นรอดฟื้นขึ้นมาเมื่อยาพิษหมดฤทธิ์เช่นเดียวกับผู้ชายอีก20กว่าคนที่เธอวางยาก็ฟื้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งและโรเดริกกับเดดเนลก็แต่งงานกันสร้างครอบครัวและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและเป็นคนสุดท้ายของกันและกันตลอดไปแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์จอนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ